ก็ เราก็เปิดเพลงที่เราชอบเลยครับ
อันนี้ อันนี้ไอเรื่องแอร์อะพี่มันก็ยังมีแอร์ร้อนแอร์นั่นเหมือนเดิมเหรอ
ครับผม เหมือนเดิมครับผม
อ๋อผมต้องหมุนตรงไหนนะที่ให้ทำให้มันเย็นไม่อุ่น
ปกติก็ปรับเป็นแค่ ไม่ต้องไปกดพวกเนี่ยครับ sync
อืม
เราใช้แค่พวก AC
อืม
แล้วก็ Max AC แค่นั้นพอครับ
อ๋อ
พวกถ้าใช้งานจริงๆพวกไออุ่นเนี่ย
อืม
ที่เป็นไออุ่นออกมาเองเลย มันจะอยู่ใน อุณหภูมิเกือบติดลบอะครับติดลบ
อืมอืม
เหมือนหมายถึงว่าพี่ไปเชียงใหม่หน้าหนาวเงี้ย
อืมอืม
อากาศมันเย็นมันทำเป็นไออุ่นแต่ถ้าพี่ปรับอุณหภูมิต่ำ
อืม
ต่ำนะครับผมให้ปรับอุณหภูมิเพิ่มไปจนถึงโห28เนี่ยครับไออุ่นมาแล้วครับแป๊บหนึ่ง
อืม อืม อืม
เราต้องปรับที่อุณหภูมิที่เรากำหนดเอาไว้ ประมาณ18 19 20 21ไม่เกินนี้ครับผม
อืม
ครับ
เดี๋ยวให้แฟนลองขับดู แต่เหมือนเขาจะอยากได้ซีรีส์3 <laughs> มันเดินลำบากพี่บ้านมันหลังเล็ก
ไม่ค่อย หนึ่งเหตุผลคือ
เหตุผลเดียว
ที่จอดรถลำบาก
พี่ต้องคุยยังไงก็ได้ให้เขาอยากได้ซีรีส์5ว่ามันเหนือกว่ายังไง
เอาได้เลย
<laughs> เพราะเป็นรถเขาขับไงผมขับX5
อ๋อเพราะว่าคุณพี่อ้อยเขาใช้คันนี้ใช่ไหมครับ
พี่พี่ อ้อยชายครับไม่ใช่ผมครับพี่ ทำไมอ่ะอ้อยมีอะไร
นะ
มีอะไร
ไม่มีอะไร
อ๋อจะขับไหมแม่แม่จะขับดูไหม
งั้นผมพาไปลองก่อนนะครับ
ไปลองก่อนก็ได้ค่ะ
อ่าได้ครับ ในหมู่บ้านนี้ก็ได้มั้ง
ลองรอชาไข่มุกเดี๋ยวบอกให้เอสั่งไปแล้วค่ะเดี๋ยว15
สั่งไปแล้วเหรอ
นาทีเดี๋ยวบอกเอเอาน้ำมาให้พี่เขากินอยู่
อ๋อเอรู้แล้วใช่ไหม
ดูแล้วดูแล้ว
โอเคโอเค
หนึ่งที่แบบเชียร์ซีรีส์5ครับ
อืม
คือหนึ่งนุ่มนั่งสบายพื้นที่ห้องโดยสารกว้าง
อืม เออโช้คมันเป็นยังไงอะครับโช้คมันต่างกับซีรีส์3ไหม
ไม่ต่างครับ แต่เนื่อง
โอ้ยทำไมพี่เขาไม่แอบเลยอะแม่
แต่เนื่องจากว่าตัว
เดี๋ยวให้เขามาแอบก่อนพี่
ไปได้พี่เขาไปได้ไปได้ไหมคะ
ไปไปได้อยู่ครับ
ไปได้ไหม
ไปได้ครับผม แต่เนื่องจากด้วยซีรีส์5เนี่ยครับไปได้ครับไปได้ครับผมไม่มีปัญหาครับ
เอาดีๆนะพี่
แต่
ลูกสาวก็ยังสวยอยู่นะเอาจริงๆเถอะ
โอเคป่ะ
เนื่องจากซีรีส์5คือช่วงล่างต้องบอกว่าซีรีส์5เนี่ยมันเหนือกว่าตัวซีรีส์3เหตุผลเพราะว่าเป็น premium brand ละ
อืม
อืม
หมายถึงว่ามันจะเหนือกว่าซีรีส์3เพราะเป็น เนื่องจากว่าเป็นรถรองมาจากตัวซีรีส์7ผมเรียกว่าอย่างนี้เลยครับ
เป็นแบรนด์ อืม
นั่นหมายความว่าความหรูหราหรือความเป็น luxury เขาจะมีมากกว่าใน พวกซีรีส์3ซีรีส์1 X1 จะมีมากกว่า
อืม
ให้ความนิ่มนวลที่มากกว่าขออนุญาตผมไปไ
ตรงเลี้ยวเลี้ยวไปตรงนี้ก็ได้พี่
ทางนี้ก็ได้ค่ะทางนี้ก็ได้ค่ะ
ม่ถูกครับ คือขับซีรีส์5แล้วลืมพวกรถเล็กไปเลยครับ
พ่อแต่แม่ก็ไม่ได้ตัวใหญ่แม่จะขับได้หรอ
โอ้สบายมากครับ
เดี๋ยวก็ชิน <laughs> มาแล้วแต่แม่นะเว้ยเบาแล้วพี่เด็กเยอะ
เดี๋ยวเขาจะมาด่าเรา <laughs> บอกว่า
แล้ว คันนี้คือแบบเวลาที่แบบ มันไปเร็วครับ
อืม
มันไม่ได้ไปอุ้ยอ้ายเหมือนพวกซีรีส์7
อืม
อืม
มันคือมันเรียกมันก็มาคือถามว่าอารมณ์เหมือนซีรีส์3ครับแต่ว่าให้ความเป็นแบบ luxury ที่มากกว่า
อืม
อืม
ครับเมื่อกี้ผมออกตัวเร็วๆปุ๊บมันก็ไม่ได้แบบอุ้ยอ้ายเหมือน
อืมอืมอืมอ้อยกลัวมันเป็นแบบ
พวกซีรีส์
ถ้ามันใหญ่ๆมันจะแบบ
อุ้ยอ้าย
เหมือนโรคคนแก่ไงเอาคือเราก็ไม่ได้แก่ไงเราแบบว่ายังแบบ
อืม
วัยรุ่นอยู่
แล้วเมื่อเทียบกับตัว
ขับไปออฟฟิศนี่ต้องไป
และเมื่อเทียบกับซีรีส์3นี่ผมว่าหล่อกว่าซีรีส์3เยอะ
ขับไปออฟฟิศเหรอพ่อขับไปให้พี่สถิตดูเหรอ
ขับไปตรงปากคลองได้ไหมพี่
โอ้เหลือเฟือครับ
มันไปที่ออฟฟิศเราอะเผื่อพี่ได้มาอีก
พ่อต้องเราต้องติดเรา เออเผื่อได้มาก็ไม่ต้องเข้าบ้านแล้วไปที่ออฟฟิศเลย
ไปตรงไหนครับผม
เลี้ยวทางนี้ค่ะ
เลือกเนี่ยครับ
ทางอ๋อไม่ค่ะตรงออกหน้าหมู่บ้าน
เออหรือว่าต้องไปรับพี่เขาก่อนนะ อ๋อแล้วเราไม่เอาชาไข่มุกเหรอ
ใช่โอ้ยถ้างั้นไม่ต้องไปถึงออฟฟิศหรอกเลี้ยวตรงนี้ก็พอค่ะพี่
อ๋อขับในหมู่บ้านนี่เหรอ
มันไกลเกิน
งั้นเดี๋ยวพี่อ้อยขับเลยไหมครับ
ค่ะ
มันเหมือนกันไหมอะครับ
โอ้เหมือนกันทุกอย่างเลยครับผม
อ๋อ
แต่แค่ว่านุ่มกว่าเยอะครับ
ขับขับมา5 ปีแล้วคงไม่เป็นไร
ครับ
BM
เหมือนกันทุกอย่างเลยครับผมต่างอย่างเดียวครับ
ทางอยู่คันใหญ่กว่าเดิม
ครับ
หรูหรา
ขับสบายกว่า ดูแบบ ดูแบบ ห้องโดยสารกว้างดูแบบ
อืม
กว้างใช่ไหม
ดูเหนือกว่าซีรีส์3เยอะ แล้วก็นุ่มกว่าครับ
แต่ก็แล้วแต่แม่นะ
แล้วแต่คุณลูกค้าแต่ถ้าเทียบก็อยากจะเชียร์ดูซีรีส์5
อืม
หนึ่งมันได้ loyalty ได้ส่วนลดที่ดี
อืม
และอันนี้เคสเป็นผู้ใหญ่คุยกันแล้วครับ
อืม ไปโน่นเลยลูกเอ้ยแม่ ระวังรถเด้อ
อืมนุ่มนิ่มนุ่มนิ่มนุ่มนิ่ม
มอไซค์มันชอบตีโค้ง เป็นไงแม่
อืม ก็เหมือนเหมือนกันนะแต่ก็นุ่ม
มันดูไม่เหมือนมันดูเหมือนอารมณ์แค่แบบเหมือนซีรีส์3ทุกอย่างเลยไม่ดูว่ามันใหญ่กว่าครับ
อืม
feeling เหมือนกันทุกอย่าง
แต่ถ้าถามความเขาเรียกว่าอะไรโฉมที่มันดูแบบ
ใหม่ขึ้นอะนะ
เขาเรียกว่าอะไรแต่อ้อยก็ยังชอบ
มันล้ำ
อ่าซีรีส์สามนะอ้อยมีความรู้สึกว่าไอ้ยไม่เขาเรียกซีรีส์สามไหม
ใช่ครับ
ไอของอ้อยอ่ะ
อืม
มันรู้สึกว่ามัน บางไหมมันบางกว่าคันนี้ไหมคะ
บาง
เขาเรียกว่าบางหรือว่ามันอะไรอ่ะ
มันดูแบบสปอร์ตอย่างเงี้ยเหรอ
เดี๋ยวต้องมองไกลๆก่อนนะต้องมองไกลๆก่อนอันนี้มองใกล้ๆแล้วรู้สึกคันนี้มันอ้วนไหม
ครับ
ไม่แม่
อ้วนอ้วนกว่าไหม
แม่ต้องมาจอดเทียบกัน
อ๋อ
มันไม่ชินอ่ะดิแม่ไม่ชิน
เราต้องไปดูที่ศูนย์อีกไอ้นั้นอะ แต่ก็ขับดีนะเอาจริงๆขับดีดี
เอารถใหม่นะ
แล้วไม่ใช่เบาะมันนั่งสบายกว่าแน่เลย
เบาะนั่งสบายกว่าครับ
เหรอ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อแม่อย่างนี้แม่ขับกลับบ้านนอกก็สบายเลยเนี่ย
คันนั้นมันปวดหลัง คันนั้นนั่งคันไอ้คันของอ้อยอะคันเก่าอะคือมันนั่งแล้วมันดูมันลงอย่างเงี้ยใช่
เออ
ใช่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 ครับ
ไหม คือทุกคนขับไปชลบุรีระยองเนี่ยเพื่อนอ้อยขับไปในขนาดมันเคยขับแบบ ไอ้นี่นะมันบอกว่ารถมันจมอะขนาดเราปรับขึ้นมันก็ยังไอ้นี่
ขับขับเมื่อย
เอออันนี้มันเบาะมันดันก้นเราขึ้นมาแบบเนี้ย
ใช่ครับ แล้วก็ไอตัวรุ่นนี้มันจะมีลัมบาราพวกเนี้ยครับปรับไอตรง
อ๋อโอเค อืมใช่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 มันรู้สึกแบบเออ
หลังเราเนี่ยครับ ให้แบบจังหวะเข้าร่องเราพอดีครับ
เนาะ
เข้าสัดส่วนของเรา
เออนี่แหละข้อดีข้อดีหนึ่งอันละ
และอย่างหนึ่งแบบเดินทางไกลๆลดอาการเมื่อยล้าเลยครับพวกรุ่นพวกเนี้ยครับ ถ้าอย่างซีรีส์3มันจะเหนื่อยหน่อย
จอดหน้าชนกันเลย หน้าชนกันเลยแม่ไม่เป็นไร
ไปบอกพี่เขามาขยับหน่อยนะ
พี่เขาไม่อยู่ พี่เขาออกไปข้างนอกอยู่ ไม่ร้อนเหรอหรือว่าจะเข้าบ้านนะ
ไม่เราก็อยู่ตรงนี้แหละเราก็มอง ตรงเนี้ยพี่เขาไปรูปอะไร
พี่เขา ดูรถอยู่เข้มมากเลย
อันนี้เป็นกันชนด้านท้ายเลย คือวัดจาก ความคมชัดที่เป็น Full HD นะครับ มันก็จะเห็นเลยว่ากันชนตอนนี้อยู่ประมาณนี้
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้ถ้าเรามองดีมัน ชิดขอบประตูพอดีเลย ครับผม
อืม
แล้วก็ ตอนนี้หน้าจอ ID7 ได้เมนูภาษาไทย ได้ระบบช่วยจอดFull Option ได้ Lane Change Warning การเปลี่ยนเลน นะครับ จดจำ 50 เมตร แท่นชาร์จโทรศัพท์มือถือ เครื่องเสียง Harman Kardon ต้องบอกว่าคือ
อเมริกาดอนคืออะไรอ่ะ
เป็นเครื่องปกติจะเป็นเครื่องเสียงอย่างรถตัว 320D ใช่ไหมครับพี่
ครับ
จะเป็นเครื่องเสียงแค่แบบไฮไฟ ธรรมดาทั่วๆไป
อ๋อ
แต่เนี่ยพอมาเป็นรุ่นไซส์ของซีรีส์5เนี่ย
อืม
เขาจะให้เป็นเครื่องเสียง Harman Kardon เลย ซึ่งเครื่องเสียงพวกนี้เป็นเครื่องเสียงชั้นนำถ้าเป็นเบนซ์ตัว
มันเฉพาะ อ๋อ เป็นแบรนด์ดี
เป็นแบรนด์นี้ถ้าเป็นเหมือน Mercedes-Benz เนี่ยเขาจะใช้คู่แข่ง
อืม
อีกคู่แข่งเนี่ยเขาเรียกว่า Bogie and Bauer
อืม
ไอเนี้ยอยู่ในเฉพาะเบนซ์อย่างเดียว
อืม
แต่ของเราใช้ Harman Kardon แต่ถ้าแบบเป็นทางเครื่องเสียงเนี่ยเป็นคู่สองยี่ห้อนี้เป็นคู่แข่งกันโดยตรงเลย ครับผมต่อไปก็จะมีพวก
อืม
Gesture Control นะครับ Gesture Control ก็คือ การเพิ่มการออกท่าทางอะครับ อย่างเช
อืม่
น
เสียง โอ้ยเย็น เย็นดีจัง เออ
ก็
เสียงก็ดีแม่
มันจะมีระบบ Gesture Control ครับ คือการอย่างเงี้ยครับ
อืม อ๋อ
เปลี่ยนเพลงครับ
เสียงด้วยเหรอครับเปลี่ยนด้วยเสียงเหรอครับ
เปลี่ยนด้วยท่าทางเหมือนกันครับ
อ๋อ
เปลี่ยนอย่างเงี้ยครับ
แบบเนี้ยก็ต้องไปตั้งคณะกรรมการแบบ
อืม
จริยธรรมก่อน
อืม
หรือกฎหมายอันอื่นก็ต้องไปดูอะค่ะ
อืม
พอเราขับก็เปลี่ยนคลื่นตาม ก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยครับ
โอ้ทำไมแอร์มันเย็นเย็นดีจังเลย
คันนั้นน่ะฟังก์ชันไม่คุ้มเลย ใช้เพราะว่ามันเป็นไอ้นี่อยู่
อ๋อ
ปิดเสียง เปิดเสียง รับโทรศัพท์ ไม่รับโทรศัพท์ครับผม
อ๋อ
ครับ คือการใช้งาน
อืม
และคันนี้เป็นหน้าจอ ID7 แล้วครับ มันลิงก์พวก Apple CarPlay ครับ
อืม
อย่างผมมาตอนนี้ผมก็ใช้ Apple CarPlay อยู่
อ๋อก็ลิงก์เข้าโทรศัพท์พี่เลย
ใช่ครับเมื่อกี้ผมก็เปิดแผนที่นำทางมาเมื่อกี้ครับ
อ๋อ
ไอ้อ้วนเนี่ยมันคือมันอ้วนเท่าเดิมกับตัวเก่าไหมคะพี่
ความกว้างอะเหรอ
ซีรีส์5 ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เท่ากันครับ
เพราะว่าถ้ารถพี่แก่นเข้าแล้วรถอ้อยเข้าเนี่ยอ้อยต้องแบบบางทีอ้อยต้องถอยหลังเข้าแบบเนี้ยถ้าเกิดถอยหน้าเข้านี่
เคย
อืม
มันแบบเข้ายากหน่อยตอนนี้มันโชคดีที่บ้านตรงข้ามเขายังไม่ได้มีคนมาอยู่ถ้ามีคนมาอยู่ถ้าจอดอย่างนั้นก็เข้าลำบาก
อืม
อืม ครับ แต่ผมดูแลเนื้อที่อะครับ
อืม
ถ้าข้างบ้านเนี่ย สามารถปลูกต้นไม้ได้
เข้ามาสิคะคุณเอเข้ามาดูสิคะเชิญค่ะเชิญค่ะ
เชิญครับ
เปิดอะไรเอง อยากนั่งไหม <laughs> มามา
ก็อย่างเช่น หน้าบ้านของคุณลูกค้าไอ้ยของพี่ฝั่งนู้นใช่ไหมครับ มันก็ยังมีแนวรั้วผมว่าโดยโครงสร้างแล้ว มันน่าจะพอให้เราปลูกต้นไม้ได้ถูกต้องไหมครับ กลายเป็นว่าเราก็ต้องสามารถถ้าพี่จะแบบเอาคันนี้จริงๆนะ
อืม
อันนี้อ้อยเลื่อนไปแล้วนะพี่
ต้องขยับ
<laughs> อันนี้อ้อยขยับออกไปแล้วนะ
ขยับไปเลยใช่ไหมครับ
ใช่อันนี้อ้อยขยับไปแล้ว
อ๋อขยับมาแล้วรอบหนึ่ง
คือขยับไปแล้วรอบนึงเพราะว่ารั้วแต่ก่อนมันจะชิดไอ้นี่เลยแล้วอ้อยก็ขยับเพื่อที่จะไม่ให้มันชนรถ
อืม
อ่ะไม่เป็นไรแม่ประเด็นเอาที่รถก่อนก็ได้
อ่าครับ ได้ครับ อย่างเช่นคันนี้เป็นหน้าจอ ID7 ใช่ไหมครับ
อืม เออแต่จอมันใหญ่กว่าของเดิมเยอะเลยนะเนี่ย
เยอะครับ แล้วก็ผมก็แบบอย่างเช่น
อันนี้ซีดีดีวิดีโอเขาเรียกอะไรวิดีโอได้ด้วยเหรอ
อ่ามัน
ปกติเขาจะไม่ให้นะ
ไม่ให้ครับ
อืม
มันดูแค่ได้เป็นบางไฟล์ครับ
อืม
อืมอืม
อ๋อเพื่อความ safety อย่างนี้เหรอ
ใช่ครับผม อย่างเช่นไม่
เออแต่เครื่องเสียงมันดีกว่าเดิมเยอะเลยอะ
เยอะครับ
อันนี้ปรับมายังไงพี่
ยังไม่ได้ทำอะไรเลยครับผมมันเดิมๆครับ
เหรอ
อยู่ทางซ้ายมือของ
อืม
เนี่ยครับประมาณนี้ หรือว่าคือถ้าเล่น YouTube มันก็จะเล่นได้แบบ เป็นแค่บางไฟล์ครับ หรือว่า
อืม
มันไม่ขึ้นหน้าจอครับผม
อืมอืม
อย่างเช่นเดี๋ยวผมเปิดอะไรสักอย่างหนึ่ง
แต่อันนี้มันเป็นของ iPhone เนี่ยถ้าสมมติแม่ใช้ไอ้
ใช่ครับ
ถ้าใช้ของไอ้ซัมซุงมันก็ไม่ลิงก์ใช่ไหม
ซัมซุง
ลิงก์ครับผม
อ๋อ
มันมีระบบAndroid Auto แล้วก็ iOS Auto เดี๋ยวผมเข้า อันนี้ผมเปิด YouTube
นี่
เอไปแล้ว
สั่ง เอาทำไมไปทำไมก็จะสั่งชาไข่มุกมากิน
สั่งอะไร
สั่งไหมพี่เขากินด้วย
สั่งอะไรนะ
ชาไข่มุก
อ๋อ
หรือว่าเอาเขาไม่กินชาไข่มุกเอากาแฟไหมเอาไอทานกาแฟได้ไหมคะเอาไหม
ผมเอาชาไข่มุกนะพี่ผมไม่ทานกาแฟ
ใช่ไหม
<laughs> ชาไข่มุกใช่
เออชาไข่มุกนี่อร่อยกว่า
พวกนั้นเขาตีเขาจะไปเลยไหมพี่
ก็ตีก็จบก็ไปเลยครับ
อ๋อ
ก็เดี๋ยวค่อยนะเข้ามาดูอีกวันหนึ่ง